สงสัยเรื่องความสัมพันธ์มาตลอดนะคะ ระหว่างเอวาปวรวรรณกับยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังอย่างไมเมดเนทที่ช่วงนี้นะคะจะมีโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งจนถูกสงสัยว่าคบกันจริงหรือเปล่าหรือแค่คอนเทนต์นะคะ ล่าสุดทำคลิปลงช่อง YouTube น่ารักน่ารักเป็นคลิปที่ทั้งคู่ผลัดกันทำของขวัญให้กันและกันเสื้อมัดย้อมและเทียนเจียวที่มีชิ้นเดียวบนโลก ทั้งคู่ทำกันไปคุยกันไปสนุกสนานเฮฮาประหนึ่งว่าโลกนี้มีแค่เขาแค่สองคนเท่านั้นสำหรับเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ต้องรอให้ทั้งไมเมดเนทแล้วก็เอวาออกมาชี้แจงเองนะคะ ว่าตกลงจริงๆแล้วเป็นแฟนกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่คู่จิ้นกันนะคะ